ขวดครกใส่ครับพี่น้อง ตำป่า
ฉันจะ
พริก ซาวเม็ดครับ แซ่บๆพี่น้องไปแซ่บๆนำกันพี่น้องเด้อ
ขอที่ฉันจะขอที่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน พบกับผมครับบ่าวปืนดำ Channel มื้อนี้ครับบ่าวปืนดำ มาพบพี่น้องยามยามเที่ยงเนาะ
เออ ยามเที่ยง ยาม
น้ำ
มากินข้าวเที่ยงนะพี่น้องเนาะ
สวยล่ะค่ะ
ยามเที่ยงน้ำค้างว่า เอาละครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวปืนดำได้ตำปลาเนาะพี่น้องเนาะ
ตำปลาและกะใส่กรอก
ตำปลา ใส่กรอกหนังกรอบมึงพี่น้อง
น้ำกรอก
ตำปลาใส่หมูยอ ใส่ปลาหมึกน้ำเนาะ
ไม่ใช่ช่อน
อืม
แล้วก็มีไอ้
ช่อน
ใส่กรอกครับหนังกรอบ มาแก้มน้ำกันนะพี่น้องเนาะ
น้ำกลางกะมี่
น้ำกลางก็มีคือกัน <laughs> แล้วก็ผักแก้มก็มีผักสลัดเนาะพี่น้องเนาะผักสลัด ผัก
อ้าว ผู้หนึ่งเว้า ผู้หนึ่งสิกิน
ผักกาด เนี่ย
ผู้หนึ่ง
<laughs> เอากินก่อนโหลดแล้วก็
<laughs> เว้าอยู่
<laughs> แคบหมู
นี่นี่
เสือเฮ็ดเว้าหลายกินก่อนเดะ
อ่ะพี่น้องว่าเสือน้ำมาปูดำนะครับเด้อ
เออคาแต่เว้า กินก่อนล่ะบาดนี้
กินตำปลาน้ำมาปูดำครับ
นี่เลย
โอ้
นี่เลยนะครับ
โอ้
อืม
เหมือนงูอ่ะ
มาปูดำซิมมึงนำมันก่อน
อืม
อืมแซ่บคักอีหลีครับพี่น้อง ใส่กรอกหนังกรอบพี่น้อง
แต่พอเมื่อกี้เป็นลูกปั่นบ่
อืม
อืม
อากาศย่ำเที่ยง
นกเขาก็ขันอีกล่ะ
คันอีกละ
อืม อืม
ขออยากใส่มือนะครับ
ใส่กรองน้ำค้างสิบด นะ นี่
อย่ายอมกินเลยดิ ยอมกิน ตำปลาย่ำเที่ยง อืมข้าวสลัด กะหล่ำ อืมเรียกกะหล่ำด้วย ห้องน้ำข้างมันยังกินเหมือน
แต่ก็
ใส่กรอกใส่กรอกหนังกรอบ
ตรงนี้มันมีเวทมนต์
อืม ใส่กับประกาศหิน โอ้ยใบปักไง
อือหือ
เข้ากันขนาดเนาะ
<laughs> ไอ้กีเป็นเป็นลูกปั่นเด้อ
หือ
ผมเข้าปาก
ผมเอาปาก
คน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 หมาหมอ
ขนหมา <laughs>
คนมักด้วยใส่เอก
เปลือกมะนาวมันหอม
นก ตะเปิงเน่า
อืม อืม
นกเขาบ่ได้เลี้ยงเนาะนกเขาธรรมชาติ
นกเขาธรรมศาสตร์
เช้าเที่ยงมันก็ฮ้อง
ตำเบียงแซ่บเบียงได้สาวต่อย
ผู้อื่นบ่แซ่บก็อย่า
พี่มินกินเขาอยู่พุ่น
อืม
แบบแบบ อืมเผ็ดอยู่เนาะ
อืม
นี่มีน้ำปั้นพร้อม
หือ
อืม
อืม
น้ำปั่นก็มีข้าง
เทิงตะเกียบเทิงช้อนบัดสิใช้ใช้มือบาดน่ะ
อืมใส่มือคือเก่า มันกรอบเลย
อืม
บรรยากาศใต้ห่มม่วง
ทู แม่มันสิเบิดล่ะ
ร่ม
หือ
ร่มหัวกุดมาบ้าง
สิเบิดล่ะ
เริ่มแห้งแล้ว
แม่ใส่กอกันหนูอยากเอาอีก
อืมเดี๋ยวแม่ไปสอนให้อีก
เอาคือบ่กินใส่กรอก
กินอยู่
อืม กรอบเลย <coughs> แคบหมู
ฮะ เอ่อไม่ใช่นิ่มนะ
ฮะ
แคบหมูมากรอบดีครับเลย อือหือ
อืม
หมดจากอาจารย์เนาะเผ็ด่
แม
หือ หือ เออแก้มตุย
กรอบดีนะครับพี่น้อง
ท่าน
แคบหมู
ยำกรอบๆปานเสือยำเนาะ
อืม
ว่าปลุกเสือนอนหลับ
อืม
อืมมาพูดอัน แล้วกรอบ
แม่เอาเรียมมา
ฮะ
แม่แล้วแม่ก็แย้ม
แม่เพชร
อืมอืม อืมอืม กรอบสนั่นจอเลย
แม่
<laughs> จับหมู สุดยอด
ตำเองกับเผ็ดเองพี่น้องเอ้ย ว่าสิบ่เผ็ด
อืมอืมใส่กรอกหนู
อืม
ฟูไอ้ใส่กรอกหนู อืมยี่ตัว
เอาเดี๋ยว ยางขาด
เอาบัดนี้เอาหน้าข้างว่าบัดนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
กดกระดิ่ง ด้วยนะคะ
กด กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ซับสไครบ์
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาแล้วนะ
เฮ้ยไม่นอนนี่ยังนี่
ฉันกระปุ่น
ข้าวปุ้น
ขอบคุณ
อืม
เอาน้องน้ำข้างก็ฝากท่าน พี่น้องสู้ขู่สู้คนนะครับเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเนาะ บ่าวปืนดำก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชม ช่องบ่าวปืนดำ Channel ขอบพระคุณหลายๆครับ บ่าวปืนดำก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คือกันนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้บ่าวปืนดำทำคลิปใหม่ๆให้พี่ให้น้องเบิ่งได้นะครับเด้อ
แม่แม่
เอา สาวต่อยมันยังสิฝากพี่น้องบ่
ค่ะก็คือเก่าเนาะค่ะเนาะก็ฝากขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจที่ติดตามมาเรื่อยๆล่ะค่ะ เป็นกำลังใจให้ไปเรื่อยๆแล้วค่ะเด้อ
อ่าเอานะครับพี่น้องเนาะ บ่าวปูนำกับสาวต่อยกับน้องน้ำค้างก็ขอลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะเอาไปพบกันคลิปใหม่สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
<laughs>
จะไปกินไหมล่ะ